สวัสดีครับ เดี๋ยวมา อัปเดตงานนะครับ ชุดกลางเดือนนะครับ 15 กันยายนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เชฟ4นิ้วรุ่นเล็ก ตัวนี้จะเป็นด้ามกลมนะจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นด้ามแปดเหลี่ยม ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะต้องแต่ง ตัวนี้ยังไม่ได้ปาดนะครับ นี่ตัวที่ปาดแล้วเป็นอย่างนี้ เวลาใส่ด้ามเราก็ต้องแต่งกันอีกนิดหน่อยอยู่ดีนะครับ ตัวนี้รุ่น10นิ้วยังร้อนอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ปาดไว้แล้วนะครับ เตรียม สลักโลโก้แล้วก็ชุบนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกผิวดำ ผิวดำก็จะเป็นงานหลุมๆหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเดบะ7นิ้วนะครับ มีดผมส่วนมากคมสองข้างทั้งนั้นนะครับ คม V นะครับ คมกลาง คม V หรือคมกลางได้หมดนะครับ อันเดียวกันนั่นแหละครับ อันนี้เป็นมีดเชฟครับ มีดเชฟ7นิ้วครึ่งนะครับ แต่ก่อน8นิ้วนะครับ ผมลดลงมาหน่อย7นิ้ว7นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นมีดแร่ครับ รุ่นคลาสสิกของผมนะครับ นี่ตัวนี้นะครับสวย ตัวนี้น่าเล่นนะครับ ตัวนี้เชฟ6นิ้วนะครับ เป็นด้ามแปดเหลี่ยมนะครับ อย่างนี้ สังเกตกันอย่างนี้จะเป็นด้ามแปดเหลี่ยมนะ ตัวนี้ก็ใช่นะครับ สันอยู่ 2-3 มิลนี่นะครับ แต่เวลาปาดคมไปก็จะปาดบางหน่อย อันนี้ยังไม่ได้เปิดคมนะ นี่ดำๆนี่ยังไม่ได้ปาด ตัวนี้จะเป็นแร่เหมือนกัน รุ่นทองนิ้วครึ่งนะครับ แต่เวลาทำก็ทำนิ้ว7นิ้ว8นะเพื่อความสวยหน่อย ถ้านิ้วครึ่งนะถ้านิ้วครึ่งเลยก็เล็กไปหน่อยนี่รุ่นใหญ่ครับ9นิ้ว ตัวนี้สัน3หรือ4มิลนี่แหละครับ4มิล ตัวนี้ปังตอปลายแหลมนะครับ วันนี้เราจะปาดไปสักหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเข้า KMG นะครับ แล้วผิวดำนี้ปาดไม่ค่อยเข้านะต้องถากให้เป็นเหล็กสักหน่อย พวกนี้ก็เป็นพวกคิริสเกะนะครับ ใช่หมด มันแตกตัวมาจากพวกคิริสเกะนะครับ ยาวๆ12นิ้วนุ่นนะ แล้วก็มา ทำแต่ช่วงปลายให้มันเหลือ6นิ้วเดี๋ยวเป็นช่วงปลายของมันนะครับนี่เป็นช่วงปลายของมีดผม ปกติมัน12นิ้วยาวไปนี่ แล้วก็ตัดให้มันเหลือแค่นี้นะครับ เพื่อเพิ่มลักษณะมีดให้มีทางเลือกเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปาดนะครับ ถากผิวไว้ก่อน มันก็แตกตัวมาแตกสเกลมาเรื่อยๆนะครับ นี่ตัวนี้8นิ้ว ถ้าเดิมๆมีดผมพวกนี้มันจะยาวอยู่ประมาณนี้12นิ้ว10นิ้ว12นิ้วจะเป็นไซส์ที่ยาวๆของผมแล้วตอนนี้8นิ้วนะ ก็ย่อลงมาแล้วก็ได้ไซส์มีดขึ้นนะก็เพิ่มทางเลือกให้ลูกค้าเพิ่ม ตัวนี้ก็ใช่ครับตัวนี้7นิ้วเห็นไหม ลูกค้าอยากให้ท้องกว้างมาหน่อยผมก็เพิ่มให้นะ ในรายละเอียด ความจำก็ต้องดีนะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเวลาจะนานไปใน3นาทีแล้วนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูมีดผมในช่องผมได้เลยนะครับ มันจะมีราคาบอกราคาผมเขียนไปแล้วนะครับ ราคาเขียนปักอยู่หน้าวิดีโอนะครับ อัปเดตงานนะครับ ปาดไปเรื่อยๆนะครับ ปาดเร็วไม่ได้นะครับ มีเครื่องขัดอยู่ตัวเดียวเดี๋ยวมันพัง สวัสดีครับ